ป้า ทำไมไม่เอาแยงเหล็กมาปูนะ
คนไหนเหลาอันนี้
แยงเลยนะ
คนไหน
ฉาบปูนนะ
ไม่รู้จัก
ไม่ใช่แกงเล็ก แกงเล็ก
ใกล้วันพระแล้วทำความสะอาดมณฑปหลวงพ่อแดง
รู้จัก
เมื่อเลื่อนเมื่อเลื่อนนี้วันพระวะ
ได้
เมื่อเลื่อนวันพระใกล้ทำ
ขึ้นแปดค่ำ
อ๋อเนนจะได้เนนจะมาทั้งนั่งสมาธิตรงนี้ใช่ไหมทำความสะอาดอย่างดีเลยนี่
เหลืองแบบนี้ไม่ออกระดับมันนะ
อ๋อ
โอ้
เนนจะได้นั่งมามานั่งสมาธิ ทำความสะอาดเนนจะได้มานั่งสมาธิ <laughs> บอกโอ้แสดงว่าเนนไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยเขามาทำความสะอาดให้นี่เนนมันต้องมานั่งทั้งคืนนะนี่
ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ต้องมานั่งทั้งคืน อ๋อ
นี่มันโผล่เลยเห็นไหม
สองสองสองอาทิตย์นี้ขัดทีหนึ่งหรือเปล่าโยม ไม่โยม
ที่นกมันโผล่นะโผล่ง่ายแล้ว
สองสองอาทิตย์นี้ขัดครั้งหนึ่งเหรอ
เอาไปผมมาขัดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ไหม
ไหน
สอง
นั่นไง
เหรอ
<laughs> สองสอง
ดูดูทำหน้าเขาดิ
สองอาทิตย์นี้ขาดครั้งหนึ่งใช่ไหมไม่โยม
นะ
สองอาทิตย์นี้ขาดครั้งหนึ่งบ่
ถามคนก็พอไหมคะ
เหรอ เนนพร้อมเสมอเนน
น้ำมาแล้วนะ เลยบอกไป วัดดูได้กันนะน้ำกวาดเปิดเลยน้ำกวาด ใส่อยู่ไฟนู่นนะเปิดเลยเปิดเลย ไม่รู้ไม่เห็นนะ ไม่รู้ไม่ชี้ มาดูใช่ไหม ปากดูหูฟังใช่ไหม ฟังที่หูดูที่ปาก เออ แต่ไม่รู้ไม่เห็น
ระวังลื่นนะคะ
ปาก
ต้องให้
อาจารย์นะ
ต้องให้เนนลื่นก่อน
อาจารย์
ไม่เรียนลื่น
อาจารย์สูบไหม
สูบไม่เอา
บุหรี่ค่ะ
พระจะเป็นลม
โอ้
เฮ้ยอาจารย์อย่าเข้ามา
อาจารย์เดินดีๆนะลื่นนั่น
พระ พระจะเป็นลมเป็นลมก็เพราะไอ้พวกนี้แหละไม่อยากจะคบเลย
อาจารย์เดินดีๆนะลื่นนะ
ไม่อยากคบเลยแหละ
อาจารย์นะไปเลยยะ
น้ำไหลหรือยัง
เอาน้ำไปมาเกียร์
น้ำอยู่ไหนอะเปิดก๊อกไหน
เปิดแล้วอ่ะ ไม่ใจก็นี่นะไม่ออก กลับแล้วล่ะนะ มามาก็วันนะ Cleaning cleaning you cleaning you no stop I cleaning.